ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว ดังนั้นหากเราก้าวไม่ทันเทคโนโลยีบนโลกออนไลน์ เราก็อาจเป็นคนสุดท้ายในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบันได้ค่ะ สำหรับช่วง ไอ ซี ที วันนี้เราจะขอแนะนำระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจากค่ายยักษ์ใหญ่ TOT กับระบบ สามจี ระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายที่จะให้คุณย่อโลกทั้งใบไว้ในอุปกรณ์สื่อสาร ด้วยประสิทธิภาพความเร็วสูงสุด สี่สิบสอง เมกะบิต per second บนความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ หากคุณต้องการจะเปิดโลก สามจี บนอุปกรณ์สื่อสารของคุณ วันนี้เรามีวิธีที่จะทำให้คุณสามารถใช้งานได้ง่ายๆ ทุกๆที่ที่คุณต้องการค่ะ TOT สามจี สามารถให้คุณใช้งานได้กับอุปกรณ์สื่อสาร สอง กลุ่มใหญ่ๆ คือ หนึ่ง AirCard หรือที่เรียกว่า Dongle ค่ะ กลุ่มที่ สอง อุปกรณ์สื่อสารประเภทต่างๆ ที่สามารถรองรับระบบ สามจี ค่ะ เมื่อคุณได้รับซิมจากระบบโทรศัพท์ สามจี มาแล้ว เราต้องตั้งค่า device ให้กับอุปกรณ์ของคุณก่อน เรามาเริ่มกันที่การตั้งค่าของ AirCard ดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มจากต่อ AirCard เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ จากนั้นจะมีไอคอนสีเขียวขึ้นมาบนหน้าจอของคุณ ชื่อว่า Mobile Partner ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นก็กด Connect ค่ะ แต่หากยังไม่สามารถ Connect ได้ ให้ไปที่ Tools เลือกที่ Option จากนั้นเซตตามนี้เลยค่ะ แค่นี้คุณก็จะสามารถเชื่อมต่อเพื่อท่องโลกอินเทอร์เน็ตบนโน้ตบุ๊กตัวโปรดของคุณแล้วล่ะค่ะ สำหรับอุปกรณ์ประเภท iOS ของ iPhone และ iPad เมื่อใส่ซิมเข้ากับเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้เข้าไปที่ Setting เลือกที่ Cellular Data จากนั้นไปที่ เอ พี เอ็น Setting ในช่อง เอ พี เอ็น ให้พิมพ์คำว่าอินเทอร์เน็ตเป็นตัวพิมพ์เล็ก แค่นี้คุณก็สามารถเชื่อมต่อโลกออนไลน์ได้แล้วค่ะ สำหรับอุปกรณ์ระบบอื่นๆ การตั้งค่าก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับการตั้งค่า device ในอุปกรณ์สื่อสารของคุณ แค่นี้ก็สามารถท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้แล้ว ไม่ต้องกลัวตกเทรนด์ไม่ต้องกลัวพลาดทุกการติดต่อ เรื่องงาน เรื่องเรียน หรือเรื่องไหนๆ คุณก็มั่นใจใน สามจี TOT ด้วยความเร็วกว่า สองร้อย เท่าจากระบบเดิม TOT สามจี เครือข่ายแห่งอนาคต